เผยราคาสร้อยเพชรสุดหรูที่ลิซ่าใส่ร่วมงานเลี้ยงที่พระราชวังบักกิงแฮม เป็นอีกหนึ่งภาพประวัติศาสตร์เมื่อลิซ่า ลลิษามโนบาลหรือลิซ่าแบล็คพิงค์ สมาชิกสาวชาวไทยและเพื่อนๆวงแบล็คพิงค์ได้รับการเรียนเชิญจากรัฐบาลอังกฤษเข้าร่วมงานเลี้ยงเนื่องในโอกาสครบรอบ 140 ปี ของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสหราชอาณาจักรและเกาหลีใต้ ณ พระราชวังบักกิงแฮมในกรุงลอนดอน ลิซ่าแบล็คพิงค์ปรากฏตัวในชุดราตรียาว ราวกับราชินีเอลซ่าจากเรื่อง Frozen เป็นชุดเดรสยาวผ้าทูล สีฟ้าอมเขียว ปักด้วยลูกปัดพื้นสีทองเมทัลลิก ราวกับมีเกล็ดหิมะประดับ มีเสื้อคลุมยาวเสริมความสง่าจากแบรนด์จอร์จโฮไบกา คอลเลกชันสปริง 2024 มูลค่า 10,015 ดอลลาร์ หรือ 350,000 บาท ขณะที่โดดเด่นดึงดูดสายตาก็คงจะเป็นสร้อยคอที่ลิซ่าสวม รุ่น Forever Necklace ซึ่งเป็นแบรนด์จากเครื่องประดับลักชัวรี่บูการี ตัวสร้อยทำจากทองคำขาวประดับเพชร 4.95 กะรัต มูลค่า 97,300 ดอลลาร์ หรือ 2,556,661 บาท 27 สตางค์